งงกันทั้งประเทศนะครับผม เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่แฟนมวยงงกันทั้งประเทศนะครับ นั่นก็คือคู่พลังบุญกับพันศักดิ์นะครับ พลังบุญ ว.สันต์ใต้ หรือว่าพลังบุญ แอดสันป่าตองนั่นเองครับ พันศักดิ์ค่าย ว.วันทวีนะครับผม เป็นมวยบู๊ดุดันทั้งคู่นะครับ ส่วนพลังบุญเป็นมวยฝีมือนะครับ จัดจ้านนะครับผม คู่นี้ 5 ยก พลังบุญแพ้มาแล้ว 2 ครั้งนะครับ วันนี้เจอกัน 3 ยก เรามาพูดถึงเกมการชกนะครับผม คู่นี้นะครับ พลังบุญได้นับยก 1 นะครับ พันศักดิ์ได้ยก 2 แล้วก็ยก 3 เราต้องพูดตามความจริงนะครับที่เราเห็น พลังบุญได้นับยก 1 ก็จริงนะครับ แต่ยก 2 ถึงยก 3 ตั้งรับเยอะเกินไปครับ แต่ว่าแฟนมวยงงกันนะครับผม เพราะว่าส่วนมากมวย ONE ลุมพินีนะครับ ใครได้นับจะเป็นฝ่ายชนะ 9 ถึง 99% เลยนะครับผม แต่ครั้งนี้พลังบุญได้นับแต่แพ้ แฟนมวยงงกันทั้งประเทศครับ